สวัสดีค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่ใครๆ ก็อยากให้มันงอกเงยนะคะ แต่ว่าแบบว่าแค่ฝากเงินไว้เฉยๆ มันอาจจะไม่ทันใจ หลายคนก็เลยมองหาการลงทุนเป็นทางเลือก แต่กว่าจะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่เลือกสินทรัพย์ให้ถูกตัวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัจจัยที่อาจจะถูกมองข้ามไปบ้าง แต่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องกรอบความคิดหรือ mindset ของเราเองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ mindset นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะในโลกการลงทุนที่มันเต็มไปด้วยความผันผวนไม่แน่นอน อารมณ์นี่มีส่วนเยอะมากเลยครับในการตัดสินใจ ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ ทั้งบทวิเคราะห์ ทั้งคู่มือต่างๆ เนี่ย ก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า ความคิดความเชื่อเราส่งผลต่อพอร์ตลงทุนโดยตรงเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจเรื่องนี้แหละครับ จะได้รับมือกับตลาดอย่างมีสติ มีเหตุผลมากขึ้น
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่ประเด็นคิดอย่าง growth mindset เลยดีไหมคะ ที่เชื่อว่าเราเรียนรู้ได้พัฒนาได้ตลอด ตรงข้ามกับ fixed mindset ที่คิดว่าความสามารถเรามีจำกัด ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับการลงทุนมากเป็นพิเศษล่ะคะ
ครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยครับ คนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะมองความผิดพลาด หรือเวลาขาดทุนเนี่ยเป็นบทเรียนนะทำให้เขาแบบว่าปรับปรุงกลยุทธ์ได้ไม่ท้อไปซะก่อน ต่างจากคนที่เชื่อว่า เอ้ย ตัวเองไม่มีหัวด้านนี้ พอพลาดทีก็อาจจะเลิกไปเลย การเชื่อว่าเราเรียนรู้จากตลาดได้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอพูดถึงอารมณ์ในการตัดสินใจลงทุนเนี่ย มันก็มักจะมาพร้อมกับอคติหรือ bias ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ พวกนี้มันเข้ามามีผลกับการลงทุนของเรายังไงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อคติมีหลายแบบเลยครับ หลักๆ ก็มาจากความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไป หรือไม่ก็มาจากความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลย ตัวอย่างที่เห็นบ่อยมากๆในบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้น ก็คืออาการที่เรียกว่าไม่ขายไม่ขาดทุน
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ ที่แบบถือหุ้นที่มันลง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 ไว้ไม่ยอม cut loss ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือ loss aversion bias ครับ คือความกลัวขาดทุนเนี่ย มันฝังใจเรามากกว่าความรู้สึกดีใจตอนได้กำไรซะอีก มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ คือทนถือของที่ไม่ดีนานเกินไป หรือบางทีก็กลับกัน รีบขายของดีเร็วไป กลัวกำไรที่ได้มาจะหายไป แล้วก็มีอีกอันที่ตรงข้ามกันหน่อย แต่ก็เจอบ่อยเหมือนกัน ก็คือความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป
Overconfidence bias สินะคะ คิดว่าเรารู้ดีที่สุดเก่งที่สุด
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะทำให้เราประเมินความเสี่ยงต่ำไป หรือแบบว่าทุ่มเงินกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป เพราะคิดว่าเรารู้จักมันดี หรือฟังแต่ข้อมูลที่มันตรงกับความคิดเราอยู่แล้ว ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นเลยนะครับว่าการรู้เท่าทันอคติพวกนี้น่ะคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ต้องยอมรับก่อนว่าเราควบคุมทุกอย่างในตลาดไม่ได้ แล้วก็กลับมาดูที่เหตุผล ดูข้อมูลพื้นฐานจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วเราจะเอาชนะอคติต่างๆ เหล่านี้ด้วยหลักการลงทุนที่ถูกต้องได้ยังไงบ้างคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเขาแนะนำอะไรไว้บ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ต้องเริ่มจากรู้จักตัวเองให้ดีก่อน เป้าหมายการลงทุนเราคืออะไรกันแน่ เพื่ออะไร ระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ที่สำคัญคือรับความเสี่ยงได้แค่ไหน การมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยช่วยให้เราตัดสินใจโดยใช้อารมณ์น้อยลงเยอะเลยครับ จากนั้นก็ต้องรู้จักเครื่องมือ คือเข้าใจทางเลือกการลงทุนต่างๆ หุ้น กองทุน ตราสารหนี้ แล้วก็ปัจจัยต่างๆ ที่มันส่งผลกระทบต่อตลาดด้วย
ที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็ถูกย้ำในทุก ๆ แหล่งข้อมูลเลยก็คือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลย แต่ทรงพลังมากๆ มันช่วยลดแรงกระแทกได้เยอะ เวลาสินทรัพย์ตัวไหนตัวหนึ่งเกิดมีปัญหาขึ้นมา แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่อยากเครียดกับความผันผวนระยะสั้นๆ เนี่ย การลงทุนระยะยาวในพวกกองทุนดัชนี หรือ ETFs ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีในตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วก็ค่าธรรมเนียมมักจะต่ำกว่าด้วย การทบทวนพอร์ตอาจจะปีละครั้งก็พอแล้วครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่ดิฉันว่ามันเชื่อมโยงกับ growth mindset แล้วก็การรู้ทันอคติได้ดีมาก ๆ เลย ก็คือการจดบันทึกการซื้อขายค่ะ
โอ้ อันนี้สำคัญมากครับ การบันทึกเหตุผลว่าทำไมเราถึงซื้อ ทำไมเราถึงขายณเวลานั้นๆ เนี่ย มันช่วยให้เรากลับมาทบทวนได้นะ ว่าตอนนั้นเราตัดสินใจด้วยเหตุผลหรือใช้อารมณ์กันแน่ มีอคติตรงไหนมันแอบทำงานอยู่หรือเปล่า คือมันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญของการลงทุนให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่การหาสูตรลับเลือกหุ้นเด็ด ๆ แต่คือการมี mindset ที่ถูกต้อง เปิดรับการเรียนรู้ การรู้เท่าทันอารมณ์และอคติของตัวเอง แล้วก็การลงทุนอย่างมีหลักการ มีวินัย รู้จักตัวเอง กระจายความเสี่ยง แล้วก็มองภาพระยะยาวเป็นหลักนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็สะท้อนไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตด้านอื่นด้วยนะ มีประเด็นน่าสนใจในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาอันหนึ่งครับ เขาพูดถึงคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า เก็บเงินลงทุนจนประสบความสำเร็จแล้วนะ มีเงินพอสมควรแล้ว แต่กลับรู้สึกผิด หรือไม่กล้าใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเอง เพราะติดนิสัยประหยัดอดออมมานานมาก
นั่นสิคะ กลายเป็นว่ามีเงินแต่กลับไม่มีความสุขในการใช้จ่ายซะงั้น
ครับ คือการมีวินัยทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ควรจะภูมิใจในความมั่นคงที่เราสร้างขึ้นมาได้ ความมั่นใจในตัวเองจริงมันสำคัญกว่าวัตถุภายนอกอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกัน การหาจุดสมดุล การปรับ mindset ให้เรามีความสุขกับการใช้จ่ายที่มันสมเหตุสมผลบ้าง ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับ ให้การเดินทางทางการเงินของเรามันมีความสุขตลอดทาง
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ งั้นวันนี้ลองกลับไปสำรวจการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองกันดูไหมคะ ว่ามีอคติข้อไหนที่เราคุยกันวันนี้ มันแอบซ่อนอยู่ในการตัดสินใจของเราบ้างหรือเปล่า บางทีแค่การตระหนักรู้ การรู้ตัวก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ค่ะ